สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเปลี่ยน cursor เมาส์กันครับ
Hey, the trunk I open up, I sold my soul a good price, out of sight. My
ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะครับผม อ่า กดแล้วใช่ไหม งั้นไปรับชมกันเลย ขั้นแรกนะครับก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปที่ผมทิ้งไว้ให้นะหรือท่านอยากค้นหาเองนะครับก็เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ cursor mouse ส่วนตัวผมแล้วผมก็ใช้แค่เว็บนี้แหละฮะมันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะมีให้เลือกนะครับแบ่งประเภทให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนอนิเมะนะครับ cosmic นะครับทหารอ่าสปอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับท่านสามารถเลือกได้เลยนะฮะถ้าถามผมนะครับผมแนะนำตัวไหนและหลายๆช่องแนะนำตัวไหนก็คือแนะนำตัวนี้ครับ Cursor Set สำหรับคนที่เลือกอันอื่นตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกเหมือนผมนะฮะหลังจากนั้นนะครับท่านก็มาหา cursor หรือรูปเมาส์เนี่ยที่หลายๆคนเรียกนะฮะจะเอาเป็นแบบไหนเอาสุจิแบบนี้ไหมหรือเอาเป็นเมาส์เท่ๆแบบนี้อะไรก็แล้วแต่นะท่านสามารถเลือกได้เลยนะฮะสำหรับการเลือกดาวน์โหลดนะฮะผมจะแบ่งเป็นสองลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะแรกก็คือมันมาเป็นเซตมันจะสามารถติดตั้งเป็นปลั๊กอินได้อะไรทำนองนี้เอายกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับถ้าสังเกตแล้วนะครับมันเยอะแบบนี้แสดงว่าติดตั้งเป็นปลั๊กอินในเครื่องได้และอีกลักษณะหนึ่งก็คือมันมาไม่กี่อันนะครับมีไม่กี่อันยกตัวอย่างเช่นอันที่ผมใช้บ่อยๆนะครับจะเป็นซูเปอร์แมนนะครับตัวนี้จะเห็นว่ามีแค่สี่ตัวใช่ไหมครับมันไม่ได้มีเป็นเซตนั่นแหละฮะและมันก็ไม่สามารถติดตั้งได้แต่มันสามารถใช้งานได้ท่านเลือกดาวน์โหลดเป็นลักษณะไหนก็ทำตามผมเลยนะครับผมได้มาแล้วนะครับสองรูปแบบด้วยกันนะครับจะพามาดูรูปแบบแรกก่อนนะฮะที่มาเป็นเซตนะฮะกดแยกไฟล์ลงที่นี่ครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโปรแกรมแตกไฟล์นะครับก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ช่องผมก็ได้นะครับหลังจากที่ได้มาแล้วนะครับก็กดเข้ามาเลยครับมีอยู่สองตัวเลือกให้เลือกนะครับก็กดตัวแรกเข้าไปแล้วเราเนี่ยนะครับจะรู้ได้ยังไงว่ามันสามารถติดตั้งได้นะฮะมันจะมีไฟล์ตัวนี้มาครับ install ตัวนี้นะครับติดตั้งยังไงทีนี้ก็คลิกขวาครับแล้วก็กด install แค่นี้เองเสร็จแล้วสำหรับรูปแบบที่สองนะครับเหมือนกันเลยแยกไฟล์อ่าจะได้ไฟล์มันมานะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ตัวแรกเหมือนกันครับถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับหรือไม่มีไฟล์ที่ให้ install หรือติดตั้งเนี่ยนะฮะก็แสดงว่ามันติดตั้งไม่ได้แต่ท่านอย่าเพิ่งลบมันทิ้งไปนะฮะมันสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานทั้งสองลักษณะที่ผมพูดไปโดยเราเข้าไปที่ Control Panel เข้ายังไงนะครับไปที่ This พี ซี ของท่านนะฮะ Property แล้วก็มาที่ Control Panel ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นวิธีเข้าที่ง่ายที่สุดแล้วนะฮะสำหรับใครที่ใช้ Windows สิบนะครับเพราะว่ามันจะหายากนิดหน่อยนะหรือใช้ Windows อื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันสมมุติว่าใครเป็นแบบนี้อยู่กดมาที่ small icon นะครับหรือไอคอนตัวนี้ก็ได้นะฮะหลังจากนั้นไปที่ mouse ครับโอเคนะครับหลังจากที่ได้หน้าต่างแบบนี้มาแล้วนะครับก็ไปที่ pointer นะครับวิธีการลงจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันสำหรับใครที่โหลดมาแล้วสามารถติดตั้งได้เหมือนผมติดตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับก็มาตรงนี้ครับคลิกเข้าไปนะฮะมันจะอยู่นี้ครับท่านติดตั้งชื่อว่าอะไรนะครับของผม nice ตัวนี้นะฮะถ้าท่านจะเปลี่ยนนะครับก็กดมาที่ apply yes นะฮะมันก็จะเปลี่ยนให้เห็นไหมเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับสวยงามสมมุติว่ามันไม่มีไฟล์ติดตั้งนะฮะเราก็มาตรงนี้ครับ browse ตรงนี้นะฮะโอเคนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่จุดที่เราเก็บไฟล์ไว้ผมเก็บไว้ desktop อ่าแล้วก็เลื่อนดูนะฮะอ่าของผมอันนี้ซูเปอร์แมนใช่ไหมที่มันไม่สามารถติดตั้งได้จะมีอยู่สี่ตัวแล้วเราจะใช้งานยังไงเราก็สามารถกดดูได้นะฮะว่าเราจะเอาแบบไหนก่อนนะฮะอ่าจะมีแบบนี้ให้เลือกอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ preview ตรงนี้นะฮะดูได้เลยนะครับอ่าสมมุติว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับกด open โอเคเปลี่ยนแล้วนะครับตัวนี้แล้วจะเปลี่ยนตัวต่อไปก็กดมาที่ตัวที่สองกด browse เหมือนเดิม นะครับ จะเลือกเอาตัวนี้แล้วกันกด Open อ่าจะได้ตัวนี้มา ถ้ามันมีเยอะก็เปลี่ยนไปที่ร้านที่ร้านที่ร้านก็ได้นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้อยู่แค่นี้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 นะฮะไม่มีเกินนี้แล้วนะโอเค หลังจากเปลี่ยนแล้วก็กด Apply เหมือนกันนะครับอ่าจะได้เมาส์ซูเปอร์แมนมาแล้วนะครับอ่าหวังว่าทุกคนจะสามารถทำได้กันหมดนะฮะคงไม่งงไม่อะไรหรอกเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ